สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ สิบหก นี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ เจ็ด เรื่องชาร์ต ชาร์ต ชาร์ต น้องเคยเห็นชาร์ตหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ โดยให้นักเรียนเขียนแผนที่เนาะ นักเรียน สาม คนนะคะ แล้วก็คำนวณเวลาว่าเราจะเดินทางไปที่ไปทำรายงานที่บ้านหลังไหนนะคะ ก็นักเรียนหลายคนก็ส่งงานให้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ส่ง นักเรียนสามารถตามงานได้ที่ช่อง YouTube ของครูเลยนะคะ อ่า เรามาดูใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสาม กันนะคะ จัดสำรับอาหารให้น้องค่ะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบสี่ ได้เลยนะคะ โจทย์บอกว่า ให้นักเรียนสร้างงานนำเสนอเพื่อแสดงภาพและข้อมูลทางโภชนาการของอาหารหนึ่งมื้อ ให้น้องนักเรียนชั้นอนุบาล โดยอาจรวบรวมข้อมูลภาพและคุณค่าทางโภชนาการจากเว็บไซต์หรือแหล่งข้อมูลที่ครูแนะนำ และสามารถสร้างงานนำเสนอโดยใช้หรือว่าไม่ใช้ซอฟต์แวร์ก็ได้นะคะ ก็ถ้าเราเรียนกันเราอาจจะได้ทำในซอฟต์แวร์นะคะ ได้ทำร่วมกัน แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำร่วมกัน เพราะฉะนั้นยังมีนะแบบฝึกหัดหน้าว่างๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา ทำกันด้วยมือดีกว่านะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ นักเรียนอาจจะ ไม่ต้องวาดรายละเอียดครบถ้วนก็ได้ แต่ว่าในส่วนของข้อมูลเนี่ยอยากให้ครบถ้วนนิดนึงนะคะ ในอาหารกลางวันหนึ่งมื้อของเด็กอนุบาลนะคะ ครูก็ยกตัวอย่างมาให้ว่าเป็นถาดหลุมนี้นะคะ อาหารที่มีก็คือแกงจืด ปลาหมึกยัดไส้นะคะ แล้วก็ยำไข่ดาว แล้วก็มีข้าวสวยนะคะ ส่วนของหวานก็จะเป็นมะม่วงสุกนะคะ แล้วครูก็ได้เอาอาหารหนึ่งมื้อของเด็กอนุบาลเนี่ยค่ะ มาแจกแจงในรูปของ เอ่อ คุณค่าทางโภชนาการห้าหมู่นะคะ ว่าในอาหารหนึ่งมื้อที่นักเรียนอนุบาลทานเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ อ่าเรามาดูหมู่ที่หนึ่งกันเลย แกงจืดหมึกยัดไส้ยำไข่ดาวนะคะ ก็จะจัดอยู่ในหมู่ที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์จากหมูและปลานะคะ อ่า แล้วก็มีไข่ไก่ด้วย อ่า ส่วนหมู่ที่สองก็คือข้าวสวย อ่า อันนี้จะประกอบไปด้วยข้าวก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ อ่า อันที่สาม หมู่ที่สาม แกงจืดหมึกยัดไส้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยผักแครอทผักชีผักกาดขาวนะคะ ถ้าเป็นยำไข่ดาวเนี่ยก็จะมีผักชีต้นหอมมะเขือเทศแล้วก็เห็ดขาว ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในหมู่ที่สาม ประเภทของเกลือแร่นะคะ แล้วก็หมู่ที่สี่ก็คือมะม่วงสุก อันนี้เป็นผลไม้นะคะ ได้วิตามินนะคะ และก็หมู่ที่ห้า หมู่สุดท้ายเนาะ ไขมัน ก็คือจะประกอบไปด้วยน้ำมันจากกระเทียมเจียวในแกงจืด แล้วก็น้ำมันที่ใช้ในการทอดไข่ดาวเพื่อนำมายำนั่นเองนะคะ ในส่วนใบงานนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกเมนูอาหารของนักเรียนอนุบาลได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเหมือนครูก็ได้ แล้วนักเรียนก็หาข้อมูลมาแล้วก็วาดองค์ประกอบเหล่านี้ลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกเนาะ นักเรียนสามารถลอกใบงานตรงนี้นะคะ ของครูหยุดคลิปก่อน แล้วก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ในส่วนของอาหารในถาดหลุม นักเรียนอาจจะแค่ร่างๆมาเนาะ ให้รู้ว่ามันคืออะไรแต่ไม่ต้องละเอียดมาก แต่ในส่วนของตารางโภชนาการ นี้ทั้งหมดนะคะ ก็อยากให้วาดให้เหมือนนิดนึงเนาะ แล้วก็มีโยงเส้นนะคะว่าในอาหารหนึ่งมื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างคำตอบให้ในหน้านี้นะคะอ่าถ้านักเรียนอยากทำคำตอบอื่นอาหารอย่างอื่นก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลย แต่ก่อนที่เราจะส่งงานเรามาดูสรุปในบทนี้กันก่อนนะคะ บทนี้เรียนแล้วได้อะไร เราได้รู้จักข้อมูลในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพนะคะ หรือว่าข้อมูลเชิงปริมาณในรูปแบบของตาราง อ่า ข้อมูลนะคะมีประโยชน์ในการนำเสนอ ถ้าเรานำเสนอที่ดีเนี่ย ผู้ฟังก็จะเข้าใจได้ง่าย ข้อมูลแต่ละรูปภาพเนี่ย อาจจะมีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นชาร์ตแบบแท่งก็ได้ วงกลมก็ได้ แบบรูปภาพก็ได้ ซึ่งได้หลายแบบนะคะ การนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณสามารถนำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิ แผนภูมิวงกลม หรือว่าแผนภูมิแท่งนะคะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้างแผนภูมินะคะ ก็อาจจะเป็นซอฟต์แวร์กราฟิกก็ได้นะคะ ซอฟต์แวร์ที่ใช้สร้างแผนภูมิวงกลม แผนภูมิแท่งนะคะ ซอฟต์แวร์ในการตารางทำงานนะ แล้วก็แผนภูมิทุกชนิดเนี่ยมีประโยชน์แต่ละชนิดก็จะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป ควรเลือกให้เหมาะสมกับชนิดของข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลจากโปรแกรมตารางงาน หรือว่าโปรแกรม Microsoft Excel นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเจอกันเราก็จะได้ลงมือทำกัน แต่ในส่วนนี้เราอาจจะออกแบบด้วยมือกันไปก่อนนะคะสัปดาห์นี้ก็มีใบงานเดี่ยวเนาะให้นักเรียนทำก็จะวาดรูปเยอะนิดนึงในบทนี้นะคะ งานแรกของบทนี้ก็วาดตารางชาร์ตไปเนาะ คราวที่แล้วก็วาดแผนที่ไป คราวนี้ก็จะมาวาดตารางโภชนาการกันนิดนึงเนาะ เราไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ก็ทำในส่วนนี้กันไปก่อน ส่งงานได้ที่ ไลน์ Official ครูเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่ต้องการติดตามงานเก่างานค้างนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของครู แล้วก็สอบถามงานค้างกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ของครูเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ